มาเด้อค่ะ กินตำทะเลค่ะตำบักหุ่งนำกันค่ะ กินส้มกินส้มค่ะ <laughs> โบแฟมิลี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรักค่ะมื้อนี้ พบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับสาวโบค่ะ โบแฟมิลี่ทางช่อง YouTube นะคะ โบแฟมิลี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องกินตำบักหุ่งมาเด้อค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะ วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เราจะเจอกันทุกอาทิตย์นะคะ วันหยุดพักผ่อนตำกุ้งสดสะดุ้งน้ำฮ้อนค่ะพี่น้อง สิสุกแน่กับบ่สุกแน่ <laughs> เฮิมเฮิม ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ผักแกล้มเฮาเนาะผักเกษตรผักกาดเนาะค่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาอยู่กระต๊อบพี่น้อง หน้าโบแฟมิลี่นี่ล่ะเนาะ เอาแผวมาเช็ดเหงื่อเช็ด หยังน่ะค่ะใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างตัว บ่เว้าหลายยำๆมาพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องกินนำกันค่ะ ใส่เทิงมือใส่เทิงส้อมน่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง หน้าตา ทำเองเด้อค่ะเนี่ย ฝีมือโบแฟมิลี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มีกุ้งมีหมึก นี่ก็หมูยอ แบบเผ็ดๆซ่วงๆค่ะมื้อนี้ แซ่บๆนำกัน ย่านหมามาแย่ง หวาน <coughs> เนื้อกุ้งหวานหลาย อันนี้คือปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ เนื้อพี่น้อง หมูยอ สูตรโบแฟมิลี่ค่ะตำบักหุ่ง ใส่กุ้งสดใส่ปลาหมึกสดแล้วก็หมูยออุบลค่ะ แล้วก็ ใส่ ชูรส น้ำตาลน้ำปลาร้าขวด แล้วก็ มะนาวมะเขือเทศนะคะแล้วก็ ผักหอมเปรย์พี่น้อง ผักหอมเปรย์ที่เฮาใส่ก้อยนั่น มันสิดับคาวพี่น้อง หอมแซ่บ บ่เน้นเส้นตำบักหุ่ง ใส่เส้นนิดนึง เน้นเครื่อง เน้นปลาหมึกกับกุ้ง กุ้งพี่น้อง เอาไว้ก่อน <laughs> บ่หมุมเลียมืออีกล่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆค่ะ นำกันค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เปรี้ยวหวานนัว ใส่น้ำตาลพร้อมพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ อุ๊ย แมงวัน ใหญ่เกินบ่คะ คำใหญ่เกินไหมคะ คำใหญ่เกิน สดน้ำนัว เขือเทศ เนื้อกุ้ง สุกสุกสุกเฮิมๆมันสิออกขาวนะคะ สิสุกกับบ่สุก เฮิมเฮิม อืม อืม <coughs> หมึก กุ้งเสียงอยู่ใต้ปะ อันนี้คือหมึก เฮิมๆคือกัน แซ่บแซ่บพี่น้องเนื้อมันสิหวาน อืม มุมมืออีกล่ะ ต้องใส่มือยุบ อืม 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 ฝูงบินต่ำ ตึงงือแสบตึงงือ <laughs> ข้างเห็นยังเนาะคุณคนใช่ไหมเนาะ แซ่บจ้ะ ก็หือหาย แมงวัน อย่าเขากล่องน้ำ ส่งท้ายนะคะ เบียมือ ลืมกินน้ำ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโบว์แฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ